สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ช่วงประมาณเกือบเกือบ สิบสองนาฬิกานะครับ เกือบเที่ยง วันนี้ผมจะพามาชมอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเจ๊เหมยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อาการตอนนี้ยังทรงตัวครับ ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ หลังจากเราทายาและให้กินยาไปนะครับ เรารักษาแบบแผนโบราณครับ ตอนนี้ ท้องเริ่มไม่ค่อยตึงแล้วครับ เริ่มหย่อนลงมาเยอะแล้ว เราใช้วิธีการรักษาแบบบ้านเรานะครับ แบบแผนโบราณ ตอนนี้ก็เริ่มกินอาหารบ้างแล้วนะครับ ส่วนท้องก็เริ่มหยุดอืดนะครับ เนี่ยครับ ท้องก็เริ่มหายบ้างแล้วครับ ตอนนี้มีหลายๆท่านเป็นห่วง เนี่ยครับ ใบบุญก็ดูดแล้วน้ำนมไม่ไหลก็ร้องนะครับ มีอาการไม่พอใจเกิดขึ้นนะครับ ใบบุญตอนนี้ ดูดนมแม่เหมย น้ำนมไม่ไหลโกรธอีกครับ มีอาการร้อง แหม เอาแต่ใจตัวเองนะใบบุญนะ รู้ว่าแม่ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ท้องก็เริ่มจะไม่ค่อยป่องมากแล้วครับ เราใช้น้ำมันทาเป็นยาเฉพาะทางนะครับ เป็นสูตรเฉพาะของเรานะครับ ที่รักษาช้างอืดโดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้ท้องก็เริ่มดีขึ้น วันนี้เป็นวันอะไรไม่รู้ครับ มีแต่ปัญหาขึ้นมามากมายเลยครับ ผมก็ <coughs> ปวดหัวมากๆครับ ปวดหัวมากๆ เครียดเลยครับ วันนี้เครียดมาก พูดตรงๆว่าผมเครียดมากวันนี้ เพราะภาระทั้งหมดความดูแลรับผิดชอบตอนนี้ตกอยู่ที่ผมหมดเลยครับ ทุกๆอย่างเลยครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่อง อ่า ช้างนะครับ มีทั้งเรื่องไฟฟ้าด้วยครับ ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับ ตั้งแต่เป็นโควิดมาเดือนกุมภานะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาจนถึงปัจจุบันนี้ เจ้านายของเรานะครับ ไม่ได้จ่ายค่าไฟให้นะครับ เป็นระยะเวลา เก้า เดือนแล้วครับ ตอนนี้ เก้า เดือนแล้ว ทำให้เรามีภาระเรื่องการค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายการไฟฟ้านะครับ อาจจะมาตัดไฟของเราในไม่ช้าในไม่กี่วันเนี่ยครับ เพราะว่าเราไม่ได้จ่ายค่าไฟเข้ามาเป็นจำนวนระยะเวลากุมภาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นี่ก็เกือบสิบเดือนนะครับ เกือบสิบเดือน ซึ่งเฉลี่ยไปแล้วค่าใช้จ่ายไฟฟ้าเยอะมากครับ เยอะมากๆ เพราะช่วงเดือนกุมภามีนาเมษาเนี่ย จนถึงเดือนเมษาตอนนั้นมีช้างอยู่ร่วมกัน ยี่สิบ ครอบครัวครับ ใช้ไฟใช้ไฟไปเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท พอถึงเดือนพฤษภา ก็เลยมีการย้ายออก พอช้างย้ายออกกลับบ้านเยอะ ค่าไฟก็ลดลงครับ จากเดือนละหมื่น ก็เหลือเดือนละ สามพัน ถึง สี่พัน ทีนี้ปัญหาเกิดที่ว่าเจ้านายที่แรกจะจ่ายค่าไฟให้เรานะครับ แต่พอไปมาไปมาเจ้านายไม่ได้จ่ายนะครับ ไม่ได้จ่าย ค่าไฟที่ค้างชำระ ปัจจุบันเนี่ยครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทนี้ถ้าเราไม่ได้ชำระให้เขา เขาจะตัดไฟทันทีครับ ตัดไฟก็เท่ากับตัดน้ำด้วยครับ เพราะว่าน้ำที่เราใช้นั้นใช้เครื่องสูบมานะครับ ถ้าเกิดไม่มีไฟมันก็สูบน้ำมาไม่ได้ มันจะตัดทั้งสองระบบเลยนะครับ ตอนนี้ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ปวดปวดหัว คิดอะไรไม่ออกครับ รักษาเจ๊เหมยก็เหนื่อยพอสมควรแล้ว มาวันนี้เขามาทวงค่าไฟนะครับ มาทวงค่าไฟ มีบิลอยู่กับผมนะครับ ตอนนี้ เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับ เจ็ดหมื่นกว่าบาท เย่เลยครับ เย่พอสมควร ไม่รู้ผมจะหาทางออกยังไงครับ จะพาเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันเนี่ยไปยังไง จะพ้นไหม เราจะผ่านตรงนี้ไปได้ไหม รู้สึกว่าจะเป็นวิกฤตหนักพอสมควรครับ หรือเราต้องขนช้างกลับบ้านหรือเปล่า หรือเราต้องหาที่อยู่ใหม่หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดไม่มีไฟฟ้าเราก็อยู่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็คิดอะไรไม่ออกเลยครับ แต่เจ๊เหมยก็อาการดีขึ้นบ้างนะครับ ดีขึ้นมากแล้ว ท้องก็เริ่มแฟบลงนะครับ แต่ที่สำคัญคือค่าไฟเนี่ยนะครับ ค่าไฟค่าน้ำ เจ็ดหมื่นกว่าบาท ผมจะไปหาที่ไหนมาให้เขาครับ เจ็ดหมื่นกว่าคะแนนเนี่ย โอ้เย่เลยครับวันนี้ ปวดหัวมาก ช้างสิบเชือกที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่มีใครมีลู่ทางนะครับ มีแต่วิ่งมาพึ่งผมหมดเลยมาขอความช่วยเหลือมาให้ผมหาทางออกให้ ผมก็ไม่รู้จะไปเอาทางออกที่ไหนครับ ลำพังตัวผมตอนนี้ก็หนักหนาสากันพอสมควร โอ้ผมก็แย่ครับ แย่มากๆ ผมไม่คิดเลยครับว่าจะมีเรื่องแบบนี้ครับ เพราะว่าเจ้านายเขาก็ไม่ยอมบอกเรา พอไปมามาบอกว่าเขาจ่ายเฉพาะค่าเช่าให้นะครับ แต่ว่าค่าไฟเขาให้เราจ่ายเอง แต่ถ้าเจ้านายเราบอกตั้งแต่ตอนที่ใหม่ๆครับ เดือนละเจ็ดแปดพัน เดือนละห้าหกพันนั้นเฉลี่ยกันออกก็พอได้ครับ พอได้คนละห้าหกร้อย แต่นี่เขาไม่ได้บอก พอมาบอกตอนนี้ค่าไฟมันก็เยอะแล้วเป็นก้อนไปแล้ว เราจะไปเอาเงินก้อนที่ไหนครับ มาให้เขาอู้เย่ครับ เย่ผมก็เครียดนะครับ ตอนนี้เครียดมาก ก็ไม่รู้จะทำยังไง นี่ก็เพิ่งได้กินข้าวครับ เพราะว่ารักษาเจ๊เหมย ใช้เหล้าใช้กระเทียมเป่า จนจน ตอนนี้ก็กำลังคิดหาทางนะครับ ปรึกษากันอยู่พี่น้องชาวช้างด้วยกัน หลายๆท่าน เพราะถ้าให้เรามีเงินจำนวนขนาดนี้มา มันคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เงินมันเยอะ จะไปขอผ่อนผันทางไฟฟ้าเขาก็จะยอมหรือเปล่านะครับ เพราะผ่อนมาเราไปคุยมาสองครั้งแล้วครับ นัดเขาวันที่ห้าที่ผ่านมาเมื่อกี้แล้ว ทีนี้ก็ไม่มีเงินให้เขา หรือเราจะทำยังไงก็ยังคิดหาหนทางอยู่ครับ ว่าจะขอไปให้เขาสักหมื่นคะแนนก่อนเขาจะยอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะถ้าหมื่นคะแนนเราก็จะช่วยกันออกนะครับ เก็บคนละนิดละหน่อยมารวมๆกันก็ไปให้เขาก่อน แต่ทางการไฟฟ้าเขาจะยอมหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ครับตรงนี้ ซึ่งวันนี้เป็นเรื่องที่ปวดหัวมากครับ เครียดเลยครับผม เครียดมาก เครียดขึ้นมากระทันหันเลยครับ เจเมยก็เพิ่งหายครับ เพิ่งอาการดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น อาการยังดีขึ้นเป็นเป็นระดับระดับนะครับ ถือว่าน่าพอใจครับ ตอนนี้ท้องไม่ตึงนะครับ ท้องแฟบลงนะครับ โดนยาเข้าไปครับ โดนผมได้ใช้วิธีการรักษาแบบโบราณนะครับ แบบโบราณ ตอนนี้ท้องก็ไม่ตึงนะครับ เจเหมยก็ล่าเริง เราไม่ได้ผูกครับกลางวันเราปล่อยให้เดินธรรมชาตินะครับ เจเหมยเนี่ยกลางวันเขาจะเดินอ้อมนี่นะครับเนี่ยครับ ดูสิครับ เขาจะเดินอ้อมคอกเลยนะครับ บางท่านไม่เข้าใจว่าเราผูกไว้ตลอดไม่ใช่นะครับ กลางวันเราจะปล่อยเขาเดิน เขาจะเดินไปถูต้นไม้ เดินไปเล่นดินเล่นน้ำอะไรของเขา ปกติครับ กลางวันเนี่ยเราจะไม่ได้ผูกเขาเราผูกเฉพาะกลางคืนนะครับ เนี่ยครับ ใบบุญก็ไม่ธรรมดาครับ เล่นโซ่แม่แล้วครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วใบบุญเนี่ยดื้อมาก ปัญหาใหญ่เลยครับตอนนี้ ผมก็กำลังหาทางแก้ไขว่าจะรวบรวมกับพี่น้องควานช้างด้วยกัน คนละนิดละหน่อยมารวมรวมกันแล้วไปให้เขาบางส่วนก่อน แต่ก็ต้องรอดูครับว่าทางการไฟฟ้าเขาจะยอมไหม เขาจะให้เราผ่อนชำระไหม หรือยังไงนะครับ เพราะว่าเงินมันเยอะครับ ผมไม่มีปัญญาที่จะให้เขาหรอกครับ เพราะว่าลำพังแค่อาหารให้ช้างผมก็ยังหายากๆอยู่แล้ว หาเงินไปซื้อให้ยากๆอยู่แล้วทุกวันนี้ เพราะว่ามีบางกลุ่มเขามาช่วยเราก็เขาก็ช่วยเรื่องธนาคารผมไปนะครับ แต่ส่วนเรื่องอาหารช้างผมก็ต้องเก็บเล็กผสมน้อยพยายามช่วยตัวเองด้วยครับ พยายามช่วยตัวเองด้วย มาวันนี้มาเจอเรื่องไฟฟ้าอีกผมก็แย่นะครับ ว่าจะไปเอาที่ไหนให้เขา ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางออกไปการไฟฟ้าครับ ไปคุยกับทางไฟฟ้าว่าจ่ายชำระแค่นี้ก่อนได้ไหมหรืออย่างไร เพราะว่าวันนั้นเรานัดเขาไว้วันที่ห้าที่ผ่านมาแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบไม่คาดฝันแบบนี้ก็แย่เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบิลนะครับ อีกแป๊บนึง นะครับเป็นค่าไฟนะครับ ค่าไฟของเดือนนี้นะครับ ไม่ใช่ของเดือนนี้แปดเดือนหรือเปล่าแปดหรือเก้าเดือนนี่แหละ สิบเดือนเนาะ
อืมประมาณนั้น
ประมาณสิบเดือนนะครับ นี่ครับ ยอดที่ต้องชำระนะครับ ยอดนี้นะครับ ยอดนี้ ตอนนี้ นัดเขา นัดเขาวันที่ที่ผ่านมาวันที่ห้านี่ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ที่นัดเขา ที่ไปคุยงวดก่อน ทีนี้เมื่อวานนะครับ ที่ผ่านมาไม่ได้ไปวันนี้จะไป นี่คือยอดที่เราต้องให้เขาครับ คือยอดนี้ครับ ก็ไม่รู้ทำไงครับ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อทุกสิ่งอย่างจะดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ขอ จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ นี่ครับเป็นค่า ใช้จ่ายที่เราจำเป็นต้องต้องใช้ครับ แต่ก็ไม่รู้ทำไงเลยลองไปเคลียร์ดูก่อนนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยวันนี้ผมต้องไปทำภารกิจนี้ก่อนครับ ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า สวัสดีครับ